มาครับคุณดูเข้าสู่ อี พี ที่ห้าสำหรับโปรเจกต์สายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอเทมดอง คิดว่าไม่น่าใช่ อี พี สุดท้าย เพราะมันไม่มีปีใหม่ๆให้ใช้ชา ต้องซื้อบวกแปดนะ ซึ่งชาน่าจะยังแพงอยู่นะคุณดู หรือเราไปเล่น ซี ซี บวกเก้าก็ได้นะจริงๆ มันแพงไหมต้องเช็คราคาก่อน ซื้อไหวแต่ไม่คุ้มนะ พลังมันอะซื้อ ฮาร์วาร์ดดีกว่า มี เอฟ เอ ซี ว่ะ ก็ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ The Moment ก็แพงละ ไอคอนแปดก็แพง ก็ฮาร์วาร์ดนั่นแหละ ไปเปิดเลยดีกว่านะ ก็ของฟรีรอบนี้ก็มีพาร์ทฟรีนะครับ เดี๋ยวเอาบวกแปดมาลุ้นเหมือนเดิมละเราต้องลุ้นแบบเต็มพิกัด แล้วก็เหรียญ Lucky Whale นะ อันนี้เดี๋ยวรับมาก่อนก๊อกหนึ่ง มันมีของค้างกระเป๋าอยู่อะ Lucky Whale มันน่าจะได้สี่สิบเหรียญนะครับ มา กดข้ามๆไปไม่น่ามีอะไรนะ หรือจะดวงดีมีลุ้นบวกแปดโผล่ ไม่มีไม่มี ขอเป็นการ์ด M ก็พอละ ไม่โลภไหม เอส วี พี ก็ได้ มันน่าจะต้องทำอีกสักประมาณ สองสาม เดือนละมั้งถึงจะเสร็จเนี่ย น่าจะเสร็จนู่นน่ะ กลางๆปีหน้า พูดเหมือนนานเนาะ อีกไม่กี่วันก็หมดปีแล้ว อืม ให้อะไรกูก็เอาหมดละ เอส วี พี ก็ดูได้เยอะอยู่นะ นี่อยากได้แค่นี้แหละ เอาการ์ดบวกแปดมาลุ้นได้ลุ้นเยอะๆหน่อย เดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรให้ลุ้นเอานะครับ ตาพอยต์มี เจ็ดหมื่นเก้าพัน อ่ะได้อันนี้ เอามา อย่าลืมใช้แต้มกันให้หมดนะครับ มันรีสิ้นปีนะ โอ้ขาดอีกนิดนึงได้คูปองนะ รับของมาก่อน ไอ้พวกนี้มันค้าง เอส วี พี เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนละกัน เพราะว่า เอส วี พี ผมอยากทยอยเปิดมากกว่า มันได้ใช้ให้คุ้มๆ ไม่น่ามีอะไรให้ซื้อแล้วเนาะ อันนี้มีกล่องไอ้นี่ด้วยนะ ฉลองไทยแชมป์นะ ทันเล่นอยู่สองวัน เพราะว่าขี้เกียจเล่นแล้ว มันต้องเล่นห้าเกม ซึ่งไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะคุณดู เคลียร์ของกันหน่อย วันนี้อยากได้สุดยอดตอน แต่ผมนั่งส่องตลาดมาแวบๆ เห็นเหมือนซอนมันไม่มีคนขายนะ เดี๋ยวไปดูปี เอช ดับเบิลยู ถ้ามีคนขายซื้อ เอช ดับเบิลยู ก็ได้ ต้องการเอามาเล่นก่อน ปี ซี ซี รู้สึกว่าแม่งไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ กล่องไทยแชมป์มันได้อะไรวะ ไม่ได้ดูของด้านในด้วย ลุ้นแปดหรอ ไม่น่าใช่ ใช่ใช่ได้ลุ้นแปด กับบวกห้า เดี๋ยวการ์ด M ก่อนเลย M เราตีไปศูนย์แล้วกันมันนิดเดียวหมุนติ้วติ้วติ้วหมุนติ้ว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 เอามาแล้ว ล้านหนึ่งรวยแย่เลยได้การ์ด M ขนาดนี้ จิ้ม อย่างนี้น่าจะไวกว่านะคุณดู ค่อยดูยอดทีเดียวกดไปอย่างนี้ไปก่อนนะ กดอย่างนี้ก็คือการกดคลิกเปิดแล้วก็กด ดี เอส ซี รัวๆเอานะครับ มันน่าจะไปไวๆอย่างนี้แหละนะ มีสุ่มอีกนิดหน่อย ห้าล้านเจ็ดนะ เมื่อกี้กูเห็นตัวเลขสปอย สองล้านห้าได้ไง ห้าล้านเจ็ดได้ M มาประมาณห้าล้านเจ็ดนั่นแหละช่องกระเป๋าหรือเยอะเปล่า โอ้โห ช่องกระเป๋าเหลือเต็ม น่าจะได้เปิดมาขายทุกใบมั้ง เอาบวกห้าไปก่อนก๊อกแรก เดี๋ยวลุ้นบวกแปดแยกกัน ดูไม่ค่อยมีอะไรให้ลุ้นเลยนะ เอาหน่อย ของดูแบบกูจะได้เสริมใช่ไหมเนี่ย ไม่มีวี่แววจะได้เสริม เห็นบวกแปดแค่ใบเดียวเองนะเนี่ยที่ผ่านมา สองใบ มีแค่นี้เหรอ อ๋อ สามใบ สี่ใบ อ๋อ เยอะอยู่นะ ห้าใบ เฮ้ยทำเป็นเล่นไป มีห้าใบเลยนะ รวยแย่เลยมั้งเนี่ย ร้อยยี่สิบใบนี้มีแพงสุดแค่บวกห้า แต่ถ้าเป็นโดอ้วนก็น้อมรับ หรือถ้าเป็นตัวเลเวอร์คูเซ่นก็เอามาลิ้มลองก่อนขายทิ้งก็ได้ หรือเก็บไปยืนสำรองก็ได้ให้เป็นตัวเลเวอร์คูเซ่น เพราะผมว่าน่าจะเสริมยันตัวสำรองนะ โปรเจกต์นี้ ฮอลแลนด์นะหน้าต่ำเฮ้ยกุลิตแพงเปล่า เปิดแคมป์ ดับเบิลยู เอส ว่ะ นึกว่า เอฟ เอ ซี อุ้ยได้มาแปดล้านเลยเหรอใช้ได้นี่หว่าเงินได้มาห้าล้านเจ็ดนักเตะแปดอุ้ยยังไม่ได้เปิดลุ้นบวกแปดเลยนี่ได้มาสิบสามเกือบสิบสี่ล้านแล้ว เปิด ที ซี ไปก่อนแล้วกันตาพอยติ๊กออกตุนไว้เปิดปีหน้าอันนี้ ที ซี กับ ซี พี อย่างเดียวนะครับ ที ซี สี่หมื่นหก ซี พี ไม่รู้เท่าไหร่น่าจะเยอะอยู่แหละ ก็เยอะอยู่นะมาที่เหลือเป็นการลุ้นเป้งละห้าใบลุ้นบวกแปดแล้วลุ้นทุกใบเลยนะมันมีอีกอ๋อ อันนี้คือใบที่ดีที่สุดเรียงตามค่าพลังแหละเนี่ยมีเลี้ยงแต่ร้อยสามได้ยันร้อยเจ็ด ออกบวกแปดสักตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ อย่าไปหวังเยอะ เปนว่ะ เอส ที ไอว่ะ เจอราร์ดโมเรโน่หนึ่งจุดสามบวกไปบวกไปเอาแค่บวกแปดหมดก็พอแล้วไม่ต้องแพงโดซีซีบวกแปดปิดโปรเจกต์ได้เลยเนี่ย โอ้ยโดโอ้โหซอนเหรอ ปาร์คไม่ใช่ละคีซูเยง อ่าล้านหนึ่งเอาไปก่อนเอาไปก่อนอย่างน้อยเรทบวกแปดก็ยังดีอยู่ร้อยห้าว่าไง อันนี้ถ้าออกปียูเว่บอกเลยว่าบันเทิงนะแต่น่าจะยากนะคุณดู เอส ดับเบิลยู สเปนไม่มีแพง ฟานกาเซียล้านหนึ่ง เฮ้ยแม่งออกบวกแปดดีว่ะออกบวกแปดทุกใบเลยแล้วกูคาดหวังใบสุดท้ายนะเนี่ยที่ผ่านมาแม่งบวกแปดหมดเลย ถ้าใบนี้บวกแปดอีกใบสุดท้ายไม่แปดแน่เลยว่ะคุณดู ซีซี โอ้โห โอเคโอ้โหเหงาเกินอันนี้เหงาเลยทำไมใบที่กูคาดหวังมันไม่ได้ลุ้นเลยวะเนี่ยกูได้เสริมใช่ไหมเนี่ยเงินแบบลิบหลี่ขายรวมโดนหักภาษีกูไม่ได้ซื้ออะไรเลยแน่เลยเนี่ยความหวังอยู่ที่ใบนี้เท่านั้นโดซียูบวกแปดเอาเป็นแบบเศรษฐีหน้าใหม่อะไรเงี้ย โอ้ จี อาร์ ยู จบแล้วดิ เออปีเตอร์เช็ค อ่ะอย่างน้อยก็บวกแปดแล้ววะได้มายี่สิบเอ็ดล้านนะครับอันนี้คือรวม M ละก็ถือว่าไม่แย่หรอกจริงๆก็แย่แหละทำไงได้นักเตะได้มาสิบสามเหงาเกินขายไปเดี๋ยวดูตัวเสริมก่อนขายไปเลยก็ได้ขายต่ำแม่งให้หมดเลยขายต่ำกูได้เท่าไหร่นี่ได้อยู่สิบเอ็ดได้เสริมใช่ไหมวะเนี่ยเพราะมันมีตัวเก่าค้างตลาดอยู่ปะนี่ไงพวกกิมมอนโดยังมีอยู่นะไอแท็บโซบาอะไรพวกนี้ก็ออกแล้วนะได้ซื้อไหมเนาะเอาฮาร์แวร์ดก่อนไหมผมต้องคำนวณ เอฟ พี ก่อนไหมเนี่ยทำไมรู้สึกเหมือนว่ามันจะไม่พอเลยต้องลดปีคาบาฮาวใช่ไหมมีตัวอื่นไหมวะถูกๆแบ็คขวาเออคาบาฮาวน่าจะถูกสุดละถ้ายืนชั่วคราวก็บาสเกสไปก่อนรับนักเตะมาก่อนดิของเก่าก็น่าจะได้ที่อยู่รวมของเก่าเนี่ยใช้ไปเลยนะคูปองอย่าไปประหยัดเราไม่มีตัวให้ขายอยู่แล้วตัวสองแสนยัดยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะโคตรรวยคูปองเลยวะยัดสิบไปหน่อยไปโอ้ยเยอะเกินขี้เกียจกดแล้วอ่ะ ได้อยู่สิบสี่ล้านเองว่ะคุณดูฮาแวร์ตยังซื้อไม่ได้เลยนะปวดหัวเลยวะน้อยไปวะอืม หรือว่าลองเอาเบอร์บาตอมายืนไปก่อนดีวะอุ้ยซอนมีขายบวกสิบด้วยนะไม่มี M ไม่มี M มีก็คงจะไม่ซื้อหรอกมีขายเอามายืนก่อนไหม ซี ซี มันไม่ไหวอะคุณดูมันหงุดหงิดอะ ซี ซี เล่นแล้วหงุดหงิดชิบหายโอดอยมาเล่นก่อนก็ได้มั้งถูกๆเลยเนี่ยโอดอยโดโนแวนเอ้ยเบอร์บาตอฟเฮ้ยฮาแวร์ตถูกยังวะปีนี้เอามายืนชั่วคราวก่อนไหมเอาชั่วคราวหรือเอาระยะยาวเลยดีวะเนี่ยอุ้ยวอลเลอร์ถูกมากเลยนะน่าสนใจน่าสนใจวอลเลอร์ว่าตอนนั้นที่ดูมันสิบกว่า M นะเลยไม่ได้ซื้อมันเล่นเปิดหม่งได้อยู่นะถ้าเอาโดโนแวนกับซอนมาน่าจะได้ที่อยู่นะเพราะสูงกว่านี้ก็ไม่ไหวตังไม่สู้แล้วเนี่ยสูงกว่านี้ไม่มี M สู้แล้วคุณดูอยากได้วอลเลอร์เลยแต่มันไม่มีคนขายวะก็ซื้อซอนมาเลยก็ได้ถ้าอัดคลิปประมาณสองวันก่อนนี่ถูกเลยนะอันนี้ก็ถือว่าแพงนะตัวไก่ต้องใช้สอยอย่างประหยัดปะ เทียบกับวอลเลอร์ที่ใครน่าเล่นกว่า วอลเลอร์มันดูดีกว่าเยอะเลยนะแต่เบอร์บาตอมนี่น่าจะเอามาหม่งได้ดีกว่าไหมวอลเลอร์ตัวมันเล็กอยู่เนี่ยแล้วชาสูงเท่าไหร่วะโอ้ชาตัวเท่าวอลเลอร์เลยนี่หว่าอ่ะลองเปิดใจรับเบอร์บาตอฟไปก่อนไป อี พี นี้เดี๋ยวมาลองเล่นซะหน่อยนึงก่อนหรือห้าแวตดีวะราคาพอกันเลยห้าแวตน่าไว้ใจกว่านะเอาห้าแวตดีกว่าเปลี่ยนใจละเอามาลองเล่นไปก่อน เออเปลี่ยนใจกระทันหันแล้วยังเหลือตังค์ไว้เปลี่ยนตัวอยู่นะหกล้านผมจะยังไม่ซื้อสำรองนะโดลอ ดับเบิลยู เอส ออกน้อยเหรอแพงจังอย่าใช้คำว่าออกน้อยยังไม่เคยเห็นเลยบวกหนึ่งผมยังไม่เคยเปิดได้เลยวอลเลอร์เก่งแนะนำโคตรคมวอลเลอร์ก็พอๆกับชารูปร่างซื้อคาบาฮาวมาลง เอฟ พี พอดีเลยปะเนี่ยเกินมาสาม ไม่พอดีได้ยี่สิบสี่ป่ะวะก็คาบาฮาวปี บี ที บี ป่ะ อาร์ ที เอ็น วะไม่มีคนขายก็อยากได้ตัวที่มีคนขายอยากเอามาเล่นเนี่ยเอาบาสเกตมาลงก่อนก็ได้อีกแล้วบาสเกตรับจบอีกแล้วจริงๆเราซื้อฝั่งซ้ายก็ได้นะเรามีไวเซอร์อยู่แล้วอะมันลงได้สองฝั่งเลย บาสเกตก็ไม่มีคนขาย ชิบหายแล้วเอาใครมาลงก่อนเนี่ยกูไม่ได้เล่นอีกแล้วเนี่ย อี พี นี้ไม่มีสักตัวเลย เอฟ พี ยี่สิบสี่ทำไงอ่ะอันนี้ขายทิ้งไปเลยตีบวกเก้าไหมอย่าดีกว่าเดี๋ยวทีมไม่เสร็จตัวส้นตีนอะไรดีวะ เอฟ พี ยี่สิบสี่มีใครมีคาบาฮาว อาร์ ที เอ็น ไหมเนี่ยคุณดูปล่อยมาหน่อยสิเอาเอนดิตมาลงไม่น่า work นะหรือเราจะเล่นหลังสามชั่วคราวไปก่อนเอาทั้งทีเอาให้มันเล่นง่ายๆดีกว่ามั้ง ใครมีคาบาฮาวปล่อยมาหน่อยสิจ๊ะบาสเกตก็ได้สักตัวหนึ่งตัวอะไรอีกไหมแบ็คไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะแบ็ค ไม่งั้นก็ต้องซื้อเอนดิตมาเล่นหลังสามถ้ามันเป็น เอฟ พี ยี่สิบห้ามันหาง่ายอยู่ไง <laughs> กูซื้อฮาแวตมาทำไมเนี่ย พี ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าได้ บี ที บี น่ะมีคนขายเปล่าแม่บาสเกตก็ได้นะแต่ว่าคาบาฮาวดีกว่าถ้ามีถ้ามีถ้ามีโอ้โห ดี ซี เลยเหรอแล้วปี บี ที บี มัน เอฟ พี เท่าไหร่วะเอาบาสเกตมายืนก่อนไหมเอามาเล่นชั่วคราวก่อนแล้วกันเฮ้ยอยากได้คาบาฮาวไอ้ บี ที บี มัน เอฟ พี เท่าไหร่อะคาบาฮาวยี่สิบสามก็ไม่มีคนขายบวกแปดอยู่ดีวะปีมาดริดก็ ห้า เอ็ม แพงถ้าเอาเล่นก่อนเลยก็ลูคัสบาสเกต แล้วก็โอดอย อืม เอามาเล่นก่อน อี พี นี้อยากเล่นไงเราค่อยซื้อมาก็ได้พวกนี้มันโยกเป็นสำรองได้อยู่นะเพราะว่าน่าจะต้องทำไปอีกสัก สองสาม อี พี เอฟ พี พอดีละแล้วกูซื้อฮาร์วาร์ดมาทำไม แย่เลยแบบนี้แย่เลยพวกสำรองเดี๋ยวไปขายเอาเดี๋ยวไปลองเล่นสักหน่อยละว่าในอนาคตเดี๋ยวมาอัพปีซอนได้อีกสักหน่อยยังไม่อยากรีบปิดโปรเจกต์ว่ะโปรเจกต์นี้น่าจะมันนะโอดอยมันยิงกระจอกนะตอนเล่นล่าสุดเนี่ยซึ่งผมมั่นใจว่ามันก็ยังน่าจะยังกระจอกเหมือนเดิมอะเดี๋ยวไปลองเอาไปลองกัน กูเฉียวนิดเดียวแทบใบแดง เป๊ะ โอ้ย เฮ้ยยิงหลอกเหรอ กูจะหลุดใจหายใจคว่ำหมด อืมสง่างาม เข้านะเนี่ยถ้าไม่ขยับโก ลูซิโอโลช็อตอะดิ อ่ะถือว่าพอหอมปากหอมคอ ยิงไปสิบสี่ลูกแปด ไม่คิดว่าการเก็บแค่สี่แต้มเราต้องเล่นไปถึงแปดเกมเลยนะคนดู มันโดนยิงง่ายชิบหายแล้วตัวนี้ยังไม่เคยขึ้น Challenger เหรอผมจำได้ว่าเคยขึ้นแล้วนะหรือว่าตอนมันรีรางวัลใหม่แล้วเราไม่ได้เล่นวะเนี่ยถ้าผมจำได้ว่าเราเคยขึ้นแล้ว ไอ ดี เนี่ยตอนเริ่มโปรเจกต์ผมใช้ตัวเช่าเล่น เออสงสัยจะผิด ไอ ดี ไอ ดี นี้เพิ่งทำมาสามเดือนเหรอ ไม่ใช่มั้งอ๋อมันเพิ่งนับใหม่หรือเปล่า ไอ ดี นี้มันทำมาห้าเดือนแล้วนะทำไมมันมีแค่สามแรงเองวะมีวิธีทำให้สนามไม่มีเงาไหมเวลาบุกไอ้นี่คนดูกดตั้งค่าแล้วก็เลือกตั้งค่าหน้าจอ แล้วก็เปิดเนี่ย โหมดกลางคืนนะมันจะไม่มีเงาครับ อ่ะเปิดไปเลยก็ได้แพ็ค welcome เผื่อจะได้ตัวดีๆตัวแจมๆแพ็ค welcome จองนากาตะ กูจองนากาตะละเอานากาตะมาให้กู ถ้าออกโดอ้วนนี่ให้ต่อย แต่มันก็ขายไม่น่าได้นะ อุ้ยซูเคอร์เราลืมผู้ชายคนนี้ไปได้ยังไง อ่ากอเลต่ำเตี้ยเลี่ยดินเหมือนเช่นเคยนะครับเดี๋ยวต้องไปนั่งหาโค้ดมาละหาโค้ดเอามาซะหน่อยให้มีแบบมีเล่นนะอันนี้มันไม่ค่อยมีเล่นเลยนะ ผมอยากได้พัฒนาการยิงไงไว้ปั่นบอลได้ยิงง่ายๆ อ่าโดยรวมถือว่าไม่แย่นะแต่ว่าโอดอยยังพอเล่นได้ไม่ถือว่าอยู่ในทรงแย่นะซอนนี่ใช้งานได้ปกติเลยแต่ที่แย่คือบาสเกตนะครับกากชิบหายยืนก็ไม่ได้ชนก็ไม่ได้หลุดตำแหน่งให้กูด้วย แล้วก็เบียดไม่ได้วิ่งไม่ออกครบเครื่องเรื่องกาก ยืนชั่วคราวนั่นแหละได้อยู่คนดูยืนระยะยาวไม่เหมาะไม่เหมาะนะครับ หนีได้หนี ก็เดี๋ยว อี พี หน้าจัดระเบียบต่อ นะก็ขอให้ได้เปิดได้ตัวดีๆอ่ะเพราะว่าอยากเอาฮาร์วาร์ดเล่นไงถ้าเอาฮาร์วาร์ดเล่นเราต้องไปซื้อคาบาฮาวมาลงแทนบาสเกตนะแต่จริงๆถ้าหามาลงได้มันก็ปิดโปรเจกต์ได้แล้วอ่ะค่อยว่ากันอาจจะอัพซอนก็ได้อัพซอนเป็น ปี เอฟ ซี อัพฮาร์วาร์ดเป็น ซี ยู แล้วนะเหมือนที่เล็งไว้รอบแรกอ่ะมันจะได้คุ้มๆไปเลยฮาก้านี่ก็อยากเปลี่ยนนะวันนี้เล่นแล้วทรงกากแม่งออกเยอะจัดส่งเบี้ยววิ่งขวางบอลเต็มไปหมดเลยเอาคุ้มๆก็คือบัลลักเนี่ยแหละเห็นปะเอ็มมันแม่งราคาเอาเรื่องเกินอ่ะคือถ้าเราเล่นบวกแปดอะไรเงี้ยราคาแม่งก็หกล้านอะไรเงี้ยแต่ซื้อได้นะซื้อได้ตีเองก็ได้แต่คุ้มไหมผมบอกเลยว่ามันไม่คุ้มไงมันไม่ค่อยคุ้มค่าตีเอามาเล่นเท่าไหร่หรืออยากให้เล่นล่ะก็ลองคอมเมนต์มาก็ได้เผื่อ อี พี ที่หกอาจจะมาจบที่นั่งตีบัลลักก็ได้คนดูแต่ตอนนี้เอาแบบนี้ไปก่อนชั่วคราวนะใครชอบไหมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยคิดว่าไม่น่าเกินสามเดือนได้ปิดโปรเจกต์ละไม่ยากไม่ยากค่อยว่ากันสำหรับวันนี้ไปกันละ